มีรายได้หลายทางเสียภาษียังไงคะ หลายๆคนบอกว่าวันนี้นอกจากทำงานรับเงินเดือนประจำแล้ว บางคนก็บอกว่ามีรายได้พิเศษไปเป็นตัวแทนขายประกันด้วย ค่าคอมมิชชั่นที่ได้เนี่ยต้องเอามาเสียภาษีด้วยไหมยังไง ง่ายๆนะคะ วันนี้ถ้าสมมติว่าคุณนะคะเป็นคนโสด คุณรับแค่เงินเดือนเพียงอย่างเดียว แล้วเงินเดือนของเราเนี่ยมันอาจจะได้แค่เดือนละ หมื่นสอง หมื่นสอง ปีหนึ่งคุณได้รับเงินถึง หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน บาทต่อปี และคุณก็ได้รับค่าคอมมิชชั่นจากการขายประกันของคุณเนี่ยอีก หกพัน ทั้งปีของคุณนะคะจะมีรายได้ทั้งหมดอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ซึ่งรายได้ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทเนี่ยมันเป็นเกณฑ์ที่ได้รับสิทธิ์ยกเว้นเรื่องของภาษีอยู่นะ รายได้หักค่าใช้จ่ายหักค่าลดหย่อนเขาจะบอกว่าคุณได้รับสิทธิ์ยกเว้นภาษี แต่ถึงจะยกเว้นภาษี คุณก็ยังมีหน้าที่นำรายได้ตรงนี้ค่ะมายื่นแบบแสดงรายการกับทางกรมสรรพากร เพราะสรรพากรเขาวางเอาไว้ว่าวันนี้ถ้าเราเป็นคนโสด เรารับแค่เงินเดือนเพียงอย่างเดียว แค่ หนึ่งแสนสองหมื่น บาท ก็ต้องยื่นแบบแล้วนะ แต่ถ้าโอเคคุณรับแค่เงินเดือนแต่คุณมีคู่สมรสด้วย เงินได้ สองแสนสองหมื่น บาท มีสิทธิ์ต้องยื่นแบบแสดงรายการกับทางกรมสรรพากร แต่ถ้าเป็นรายได้ประเภทอื่น ถ้าคุณเป็นคนโสด แค่คุณมีรายได้อะค่ะ เพียงแค่ หกหมื่น บาท ก็ต้องยื่นแบบแสดงรายการกับทางกรมสรรพากร และถ้ามีคู่สมรสด้วยก็ หนึ่งแสนสองหมื่น บาท ก็ต้องยื่นแบบแสดงรายการ ถึงแม้การยื่นแบบนั้นอะเมื่อหักค่าใช้จ่ายหักค่าลดหย่อนแล้วเนี่ยคุณจะเหลือเงินไม่ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทก็ตาม มันก็ต้องยื่นเพราะกฎหมายบอกว่ายังมีหน้าที่ต้องยื่นนะคะ ก็ต้องมาดูค่ะว่าวันนี้รายได้ของคุณถึงเกณฑ์ที่บอกหรือเปล่า ถ้าถึงเกณฑ์ที่บอกไม่ว่าจะเป็นรายได้จากที่ไหนคุณก็ต้องยื่นแบบกับทางกรมสรรพากรค่ะ ถ้าอยากจะได้รับสาระความรู้ดีๆ ก็สามารถติดตามได้ที่เพจประหยัดภาษีแบบถูกวิธี by นวลวรรณ Tax Expert และถ้าคุณไม่อยากจะพลาดสาระความรู้ ก็สามารถกดติดตามได้ที่ เอส ไอ Tax Expert ทุกครั้งที่มีคลิปวิดีโอใหม่ๆ เราจะส่งตรงถึงมือถือคุณค่ะจำไว้อย่าเพิ่งเสียภาษีถ้ายังไม่ได้คุยกับอาจารย์นวลเพราะมีวิธีประหยัดภาษีที่คุณคาดไม่ถึงอีกเยอะค่ะ